สวัสดีครับ สวัสดีนะฮะ ก็ยินดีต้อนรับนะฮะทุกท่านนะ มาพบกันเช่นเคยนะครับ วันนี้ เป็นสูตรปักหลักบนนะครับผมนะ ก็เป็น110หน่วยนะฮะ สูตรนี้นะครับผมนะเป็นสูตรบนนะครับ ตั้งแต่ต้นปีนะครับผมนะต้นปีนะที่เราคำนวณมานะครับผม สถิติประมาณ8งวดนะครับผมนะ8งวดนะฮะ เข้าทุกงวดนะครับผมนะมาได้ทั้งหลักร้อยหลักสิบแล้วก็หลักหน่วยนะครับผม เดี๋ยวเรามา ดูกันเนาะมาดูการคำนวณกันนะครับผม สำหรับสูตรแรกนะครับผมนะ สูตรแรกนะฮะสูตรแรกก็งวดแรกเนาะที่เราคำนวณได้เนี่ยเป็น3 4 5นะครับผมนะ3 4 5เลขที่ออกเนี่ยเป็น308นะครับผม308นะฮะ ก็เข้าเป็นหลักร้อยนะครับผมนะเป็นเลข3นะครับ งวดแรกนะเป็นหลักร้อยนะครับมาได้ทั้งหลักร้อยหลักสิบและหลักหน่วยนะทุกท่านนะ บางงวดเนี่ยก็มา2ตัวนะครับมา2ตัวนะฮะ อันนี้เนี่ยยังไงเดี๋ยวเรา จับไป ชนเลขเด่นให้นะสำหรับสูตรนี้นะครับ โอเคนะครับอันนี้เป็นงวดที่2นะครับ งวดที่2นะครับผมนะคำนวณนะครับผมนะได้5 6 7นะครับ5 6 7เนาะปักหลักบนนะครับผมนะ110หน่วย ก็งวดนี้เนี่ยเข้าเป็น5นะครับ5กับ7นะฮะทุกท่านนะ5กับ7นะครับ5กับ7นี่เป็นหลักร้อยนะครับผมกับหลักหน่วยเนาะหลักร้อยกับหลักหน่วยนะครับ ถัดมานะครับถัดมาเป็นงวดที่3นะฮะทุกท่านนะ งวดที่3เราคำนวณได้เป็น0 1 2นะครับ0 1 2นะทุกท่านนะ เลขที่ออกเนี่ยเป็น905นะครับ ก็เข้าไปนะฮะสำหรับงวดนี้เป็นหลัก10นะครับผมนะที่เข้าไปเนาะ เป็นเลข3ตัวนะครับผมนะเด่นบนเนาะ ก็เดี๋ยวเอาไว้ชนสูตรด้วยแล้วกันนะฮะสำหรับสูตรนี้นะครับผมนะเพราะว่า เข้าค่อนข้างดีนะครับ งวดที่4นะครับงวดที่4เนี่ยได้เป็น789นะฮะ เลขที่ออกเนี่ยเป็น867นะครับ867นะฮะ งวดนี้ก็เข้าเป็นหลักร้อยนะครับแล้วก็หลักหน่วยนะฮะ เป็น8กับ7นะครับผมนะ8กับ7 8กับ7นะครับที่เข้าไปนะก็มาได้ทั้ง2ตัวนะครับผมนะก็ลองว่าเป็นข้อมูลเป็นแนวทางแล้วกันนะฮะทุกท่านนะ เอาไว้เป็นข้อมูลเป็นแนวทางนะครับในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับผม เพราะว่าสูตรเนี่ยก็เราก็เพิ่ง เริ่มใช้นะครับอันนี้ก็เป็นเพิ่งเริ่มใช้ งวดแรกนะฮะงวดแรกนะทุกท่านนะ งวดนี้เข้าเลข งวดนี้เข้าหลัก10นะครับผมนะเป็นเลข1นะครับผม เป็นเลข1นะฮะเข้าหลัก10นะครับผมนะ เพราะว่าหายไปนานนะครับผมหายไปนานเลยไม่ได้ทำสูตรให้นะตอนนี้ผมก็พยายามจะทำสูตรให้ ได้หลายๆสูตรหน่อยนะครับก็ถ้าสูตรไหนเข้าเนี่ยผมจะจับมาทำเดินต่อให้นะฮะ โอเคนะครับอ่ะงวดนี้นะครับก็งวดนี้ก็เข้าเป็น1นะครับผมนะเป็นหลักร้อยนะฮะ เป็นหลักร้อยนะครับผมนะที่เข้าไปนะครับ นี่นะครับ ขออภัย <laughs> เป็นหลัก10เป็นหลัก10นะครับผมนะเป็นหลัก10นะฮะเลข1นะครับผม ผมดูผิดไปนะครับผม โอเคนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับงวดนี้ เข้าหลักหน่วยนะฮะ เข้าหลักหน่วยนะครับผมนะเป็นเลข2นะครับ โอเคนะครับ ถัดมาอันนี้เป็นงวดที่16นะครับผมนะ16พฤษภาเนาะ ก็งวดที่ผ่านมานี้นะครับผมนะ16พฤษภานะครับ65นะครับเลขออกเป็น012นะครับผมนะ ก็เข้าเป็นหลักร้อยนะครับหลักร้อยนะที่เข้าไป นี่นะครับลองจับดูนะครับหรือว่าจะเอาสูตรนะครับที่ท่านมีเนี่ยลองจับมาชนก็ได้นะทุกท่านนะ หรือว่าจะรอสูตรของผมก็ได้นะครับ เพราะว่าผมกำลังทำให้อยู่นะครับก็เดี๋ยวตอนนี้นะฮะกำลังเร่งทำเป็นสูตร2ตัวนะครับสูตร2ตัวล่างก่อนนะครับผมนะเอาไว้ให้พี่ๆในกลุ่มนะครับผมนะไป เลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับในงวดนี้นะฮะ ดูว่าเป็นข้อมูลเป็นแนวทางเด้อทุกท่านเด้อ โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาคำนวณงวดนี้กันนะครับเป็นงวดประจำวันที่1นะฮะ1 มิถุนายน 2565 นะครับผมนะจะได้คำนวณเป็นเลขอะไรนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะทุกท่าน นะ ก็วิธีคำนวณก็ตามนี้เลยนะครับผมทุกท่านนะ เราใช้เป็นหลักแสนนะครับผมนะ หลักแสนนะฮะบวกหลัก หลักแสนบวกหลักหมื่นนะครับผมนะ2ครั้งเนาะแล้วก็บวกหลักหน่วยนะครับ1ครั้งนะครับ เท่านี้นะฮะ สำหรับวิธีคำนวณนะครับพอได้ผลลัพธ์มานะครับแล้วก็นำมาบวก1คงที่บวก1คงที่นะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะสำหรับงวดนี้นะครับว่าจะ ได้เป็นเลขอะไรนะฮะทุกท่านนะ โอเคนะครับ อันนี้เราใช้เป็น1นะครับผมนะบวก5บวก5เนาะ1บวก5บวก5เป็น11นะครับ11บวกด้วย2นะครับผมนะได้เป็น13นะฮะ13นะครับผมเราใช้เลข3มาวางไว้เลย3บวก1คงที่นะเป็น4 4บวก1คงที่นะครับผมนะเป็น5นะครับ งวดนี้นะครับผมนะปักหลักนะครับผมนะ110หน่วยนะครับผมนะลองจับดูนะครับงวดประจำวันที่1นะฮะ มิถุนายน 2565 นะครับผม นี่นะครับเป็นแนวทางนะฮะเป็นแนวทางนะครับผม เด่นบนนะครับผมนะต้นปีนะตั้งแต่ต้นปีเลยนะครับเข้ามาตลอดเลยนะครับ ก็ capture ไว้ได้เลยนะครับเอาไว้ดูนะฮะเอาไว้พิจารณากันนะฮะ3 4 5นะครับสำหรับเลข ที่เราคำนวณได้งวดนี้นะครับผม โอเคนะครับผมแล้วก็ ประมาณนี้นะฮะ capture ไว้แล้วเนาะทุกท่านเนาะ ยังไงก็ขอให้ทุกท่านนะครับผมนั้นได้รับโชคกันทุกท่านเลยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้เนาะยังไงเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะฮะทุกท่านนะโอกาสหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวนะครับลาไปก่อนนะครับสวัสดีทุกท่านนะครับผม